แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าดิฉันจะเป็นโอ้ยดิฉันไม่ใช่เศรษฐีสิแต่
ค่ะ
อา
ว่าจะมีคนเป็นเศรษฐี
ใครอ่ะ
ใครอะ
15 ล้านนะคะ ขอเสียงคนเชียร์อาร์เจนตินาหน่อยค่ะ
เย้
มันเกี่ยวกับไปรษณียบัตรไงทายผลฟุตบอลโลก
ค่ะ
ค่ะ
คือดิฉันไม่สามารถได้อยู่แล้วเพราะถ้าเป็นพนักงานไทยรัฐแต่พ่อแม่พี่น้องที่ดูอยู่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
อืม
15 ล้านหน่อๆว่าที่เศรษฐีใหม่ค่ะ
เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคกับไทยรัฐของเรา
ถูกต้อง เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ค่ะ
คุณแพทณปภาแล้วก็อาตุยตุยค่ะเขาไปดูโกดังเลยคุณผู้ชม
จ้ะ
เนี่ย
นี่นะคะ ไปเยี่ยมชมโกดังที่เตรียมจะมีการคัดแยก
โอ้โฮ
ค่ะ
ไปรษณียบัตรค่ะ เชียร์บอลให้มันเฮลั่นรับโชคค่ะ ที่เห็นกองไปรษณีย์ทั้งหมดโอ้โหมันเป็นภูเขาเหล่ากาเยอะมากจริงๆคุณผู้ชม
อืม อืม
และสำหรับผู้ที่ทายผลแชมป์ฟุตบอลโลกนะคะ และเชียร์ทีมอาร์เจนตินาเตรียมลุ้นเลยค่ะ มูลค่ารางวัลที่บอกไปตั้งแต่ตอนแรกนะคะ เยอะจริงๆ
จ้ะ
ดิฉันพูดไม่ผิด 15 ล้านบาทเศรษฐีใหม่เนาะ
ว้าว
โอ้โหตาแตกมากจริงๆนะคะ ตอนคัดแยกเนี่ย ไปฟังความตื่นเต้นของทั้งสองคนเลยค่ะ
เยอะมากนี่คือกี่ล้านฉบับอะ
112 ล้านฉบับจากทั่วประเทศนะคะ แล้วทีมคัดแยกคัดกันตาแตกเลยนะคะตอนนี้แต่รับรองว่าใครเชียร์อาร์เจนตินาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาถึงตรงนี้แน่นอน
อ๋ออยู่แล้วค่ะได้ลุ้นแน่นอนซึ่งของรางวัลเราแน่นมากมีทั้งเงิน
ได้ลุ้นแน่นอน ใช่
รถทองคำรุ้นกันได้เลยนะคะต้นปี66
เตรียมลุ้นนะคะ ก็ต้นปีหน้าค่ะ
ค่ะ
จะได้ดูแล้วนะคะ ว่าเศรษฐีใหม่เป็นใครที่แน่ๆไม่ใช่พวกเราพนักงานไทยรัฐแน่นอน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เออแต่อาจจะเป็นคุณ
แล้วเดี๋ยวในวันที่ประกาศเนี่ยจะมีท่านทูตของอาร์เจนตินาเนี่ย
จริง ค่ะ โอ้โห
มาร่วมงานด้วย
สุดยอด
เอาล่ะ